เมืองนอกเวลาเราผ่าไฟแดงจะมีกล้องถ่าย แล้วก็ไปจ่ายตามบิลตามหมายร้อยสวิสฟรังร้อยยูโรถ้าอยู่เยอรมันแต่บ้านเราครับถ้าเกิดเราผ่าไฟแดงจะมีกล้องถ่าย แต่ไม่ได้ใช้ครับมีกดไปกด cancel ตึ้ง ก็จะมีสอนอพุ่มไม้สอนอเสาไฟฟ้าสอนอเกาะกลางถนน เข้าประชิดตัวเราโดยที่เราไม่ได้เชิญ อบอุ่นเนี่ยแถวบ้านเรียกอบอุ่น สวัสดีครับเมื่อกี้คุณผ่าไฟแดงนะครับคุณผ่าไฟแดงนะครับ ผมไม่ได้ผ่านะครับจ่าผมไม่ได้ผ่านะครับคุณฝ่าครับคุณฝ่าครับคุณเชื่อผมนะครับคุณฝ่าครับคุณฝ่า ผมไม่ได้ฝ่านะครับจ่าผมไม่ได้ฝ่านะครับ คุณฝ่าคุณฝ่าก็จะผมถนัดคุณฝ่าแน่นอนคุณฝ่าแน่นอน ผมไม่ได้ฝ่านะครับจ่าไม่ได้ฝ่านะครับผมไม่เต็มสองตาแล้วว่าคุณฝ่านะ คุณยังไม่เข้าใจหรือไงเนี่ยฮะ ผมเข้าใจครับจ่าแต่ผมไม่ได้ฝ่าแน่ๆ อ่ะประเดิมประเดิมไม่ฝ่าก็ไม่ฝ่า นี่คือกรณีไฟแดง อย่าเล่นเผื่อใครมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจ อย่าเล่นโลกตำรวจไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มีที่เป็นแบบนั้นแค่สองเปอร์เซ็นต์ถือว่าน้อยมากครับ อีกเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ดีหมดเลยแต่ชีวิตพวกเราโชคร้ายเอง แถวบ้านเรียกซวย ขับไปไหนก็เจอแต่สองเปอร์เซ็นต์นั้น